สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์เส้นใต้บรรทัดนะครับซึ่งเขียนโดยคุณจิตรกรบุษบา ก็ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับฉบับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ หัวข้อที่ให้ไว้เนี่ยคือผิดชอบชั่วดี ในคนชื่อเศรษฐาทวีสิน เนื้อหาใจความเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ เศรษฐาทวีสินเนี่ยก้าวเข้าสู่เวทีการเมืองในตำแหน่งประธานคณะที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย เศรษฐาได้กล่าวบนเวทีประกาศนโยบายของพรรคเพื่อไทยวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีอยู่ตอนหนึ่งครับเศรษฐาบอกว่าอย่างนี้บอกว่าผมเห็นผู้นำที่ไร้หัวใจ ขับไล่ประชาชนของตนเองที่มีศักยภาพ คนที่รักประเทศของตัวเอง คนที่ตั้งใจทำให้ประเทศดีขึ้นแต่ถูกขับไล่ให้ออกไปจากแผ่นดินที่เขาเกิด เศรษฐาพูดอย่างนี้นะครับบนเวทีปราศัยจิตรกรบอกว่ากรุณาโปรดขีดเส้นใต้บรรทัดเอาไว้สักห้าร้อยเส้น แล้วก็บันทึกหมายเหตุเอาไว้ด้วยว่าเป็นคำพูดที่สะท้อนวิธีคิดทุจริต เป็นความคิดที่ลวงโลกและหลอกคน ประการที่หนึ่งครับ ถ้าเกิดคำพูดนี้เนี่ยเศรษฐากำลังหมายถึงทักษิณชินวัตร ความเท็จก็ปรากฏขึ้นแล้วในวาจาทุจริตนี้นะครับ เนื่องเพราะว่าทักษิณเนี่ยหนีออกไปเองนะครับแล้วก็ไม่ยอมกลับเข้ามาทักษิณหนีอะไรครับหนีคุกหนีหมายจับและก็หนีความรับผิดชอบครับ ในความเป็นจริงแล้วทักษิณเนี่ยต้องคำพิพากษาจำคุกจากคดีที่ดินรัชดาแต่หนีไปก่อนหน้านั้นเพียงไม่นานแล้วก็ไม่กลับมาฟังคำพิพากษาแล้วก็หนีไปอยู่ต่างประเทศจนหมดอายุความ แต่กระนั้นก็ตามเนี่ยนะครับทักษิณยังมีหมายจับอีกหลายคดีเป็นคดีทุจริตเกือบทั้งสิ้นเลยและเกือบทั้งหมดเป็นการทุจริตที่อาศัยตำแหน่งหน้าที่ไปเอื้อประโยชน์ให้กับตนเองให้กับครอบครัวแล้วก็ให้กับพวกพ้อง ความจริงมันจึงไม่ใช่การขับไล่ประชาชนของตัวเองที่มีศักยภาพไม่ใช่นะครับนี่เป็นประการที่หนึ่ง ประการที่สองครับ หากจะมีการตีความให้ไกลไปกว่านั้นเนี่ยคำว่าผู้นำที่ไร้หัวใจที่ขับไล่ประชาชนของตัวเอง เศรษฐาอาจจะไม่ได้หมายความถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนที่ทักษิณหนีแล้วก็ต้องคำพิพากษาจำคุกเนี่ยนะครับ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีคำพิพากษาในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งพลเอกประยุทธ์ ยังรับราชการทหารอยู่เลยนะครับ คำถามที่ต้องถามเศรษฐาก็คือว่าผู้นำที่ไร้หัวใจเนี่ยเขาหมายถึงใคร ยิ่งมาถูกขยายความด้วยคำว่าขับไล่ประชาชนของตนเองยิ่งชี้ชัดได้เลยว่าไม่ได้หมายถึงพลเอกประยุทธ์เป็นแน่แท้ครับ ประการที่สามครับ คดีที่ทักษิณหนีไปเนี่ยคือคดีที่ดินรัชดาที่บริวารของทักษิณซึ่งชื่อว่าร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงได้สร้างวาทกรรมกลบเกลื่อนอันเป็นวจีทุจริตชนิดหนึ่งว่าผัวเซ็นเมียซื้อ ที่จริงแล้วเนี่ยเป็นการใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่เอื้อประโยชน์อย่างขัดต่อกฎหมายอย่างชัดเจนนะครับ เอาละครับเพื่อความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยให้ย้อนไปเมื่อวันที่สิบพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนั้นสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชเนี่ยได้เผยแพร่ตัวอย่างคดีทุจริต กรณีการทำธุรกิจกับตัวเองหรือเป็นคู่สัญญาโดยยกเอาคดีที่ดินรัชดาตามคำพิพากษาของศาลฎีกา แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง คดีหมายเลขแดงที่ออ่างบม้า หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยข้อเท็จจริงตามคำพิพากษามีนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นจำเลยที่หนึ่ง และคุณหญิงพจมานดามาพงศ์ภริยานายทักษิณเป็นจำเลยที่สองในขณะนั้นปปช.ระบุพฤติการนะครับบอกว่านางพอพานซึ่งเป็นภรรยาของนายทอทหาร ได้ประมูลซื้อที่ดินริมถนนเทียมร่วมมิตรย่านรัชดาภิเษก ไปประมูลจากกองทุนเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงินซึ่งอยู่ในการกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทยและกระทรวงการคลัง ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยนายทอทหารดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่กำกับดูแลกิจการของกองทุนที่ว่านี้นะครับ แล้วก็ลงมือชื่อยินยอมให้คู่สมรสคือนางพอพานเนี่ยเข้าไปประมูลซื้อที่ดินแล้วก็ทำสัญญาซื้อขายที่ดินพร้อมกับมอบหลักฐานสำเนาบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐประเภทข้าราชการการเมืองตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพื่อประกอบการทำสัญญา ส่งผลให้เป็นคู่สัญญาหรือมีส่วนได้ส่วนเสียในสัญญาดังกล่าวทันที การที่นายทอทหารรู้เห็นยินยอมให้คู่สมรสเข้าไปทำสัญญาซื้อขายที่ดินพิพาทกับกองทุนนั้น ย่อมถือว่าเป็นการทำสัญญาดังกล่าวเป็นการกระทำของนายทอทหารเองดังนั้นการกระทำของนายทอทหารจึงเป็นการเข้าเป็นคู่สัญญากับหน่วยงานที่ตนเองเนี่ยมีอำนาจกำกับดูแลอยู่ อาจเป็นการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวมจึงมีความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยวงเล็บหนึ่งวรรคสามศาลพิพากษาให้ลงโทษจำคุกสองปี นี่แหละครับตัวอย่างที่ยกมาคำถามคือว่าถ้านายเศรษฐารับกับพฤติกรรมของนายทักษิณแบบนี้ได้เนี่ยสำหรับผมแล้วนายเศรษฐาเป็นคนที่ใช้ไม่ได้ครับ นี่เป็นประการที่สามนะครับ ประการที่สี่ครับ ถ้าหากว่าเศรษฐาไม่ได้หมายถึงทักษิณแต่ไปหมายถึงยิ่งลักษณ์ชินวัตรแม่ยอดขมองอิ่ม สาระสำคัญเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ เพราะว่ายิ่งลักษณ์นี่หนีไปเองนะครับทิ้งบุญทรงเตริยาภิรมย์ขึ้นศาลฟังคำพิพากษาแล้วก็ติดคุกแต่โดยลำพัง ประการที่ห้าครับ จตุพรพรหมพันธ์เนี่ยได้พูดถึงเรื่องที่เศรษฐากล่าวถึงผู้นำไร้หัวใจไล่คนไทยออกนอกประเทศเหมือนกันนะครับ จตุพรบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่ามันขึ้นอยู่กับการเข้าใจ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยต้องรู้ให้ตรงกันก่อนนะครับว่าไม่มีใครแล้วครับที่สามารถไล่คนไทยออกนอกประเทศไปได้นะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยก็ไม่มีคนไทยคนไหนนะครับที่จะห้ามคนไทยไม่ให้กลับเข้าประเทศแผ่นดินไทยได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ไม่มีกฎหมายห้ามคนไทยเข้าประเทศด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการออกนอกประเทศคงจะเป็นเพราะว่าเขาไม่ให้อยู่หรือไม่อยู่เองซะมากกว่า จตุพรบอกว่าในอดีตเนี่ยนะครับช่วงที่เกิดเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาปี สองพันห้าร้อยสิบหก ตอนนั้นจอมพลถนอมกิติขจรและจอมพลประภาสจารุเสถียรเนี่ยตัดสินใจออกไปนอกประเทศเองนะครับ ประชาชนขับไล่แค่ต้องการให้ออกจากตำแหน่งเท่านั้นเอง รวมถึงนายปรีดีพนมยงค์และจอมพลปพิบูลสงครามก็ล้วนแล้วแต่เป็นการตัดสินใจออกนอกประเทศกันเองทั้งสิ้นแต่การไม่กลับมาแผ่นดินไทยเนี่ยไม่มีใครเขาห้ามปรามได้เลยนะครับ เจตนาของนายเศรษฐาที่ออกมาพูดถึงเรื่องการไล่คนออกนอกประเทศเนี่ยต้องการจะสื่อให้คนในห้องประชุมนึกถึงหน้าของนายทักษิณชินวัตรหรือไม่ก็หน้าของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อย่างไรก็ตามเนี่ยควรจะต้องยึดหลักสำคัญด้วยนะครับว่าคนไทยไม่มีสิทธิ์หรอกครับที่จะไปไล่ใครออกนอกประเทศนะครับ แม้จะมีการพูดจริงแต่ไม่มีอำนาจเพราะฉะนั้นการไม่อยู่ในประเทศจึงเป็นเรื่องของแต่ละคนที่จะต้องตัดสินใจ และถึงที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อนายเศรษฐาอาจจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีก็ต้องเข้าใจตรงกันก่อนนะครับว่าแผ่นดินนี้ไม่มีใครหรอกครับที่บังคับให้คนไทยออกนอกประเทศไปได้นะครับนอกจากจะออกไปเองเท่านั้นเอง ในเมื่อคนไทยมีศักยภาพที่นายเศรษฐาบอกว่าเขาไม่อยู่ใต้โอวาท จึงถามว่าใต้โอวาทของผู้นำคนไหนล่ะครับที่ไม่ฟังจึงต้องออกกันไป คำนี้เป็นคำละเอียดอ่อนนะครับใช้ปลุกใจได้ถ้าไม่เข้าใจบริบทแล้วเนี่ยมันจะนำไปสู่ความขัดแย้งมากมายเหลือเกิน แล้วก็ยังเสนอด้วยนะครับว่าวันนี้เนี่ย ทักษิณกับยิ่งลักษณ์กลับบ้านที่ไทยได้ตลอดเวลาครับแล้วก็ไม่มีใครขับไล่ออกนอกประเทศด้วยตลอดจนไม่มีใครห้ามทักษิณกลับไทยด้วย เพราะฉะนั้นคำพูดของนายเศรษฐาจึงเป็นการสร้างจินตนาการที่ใหญ่โตมาก คุณเศรษฐาครับ คุณต้องช่วยอธิบายความด้วยนะครับว่ามีคนไทยคนไหนแหละครับที่ถูกบังคับให้ออกไปนอกประเทศแล้วก็ไม่ให้เข้าประเทศอีกมีไหมครับ เพราะบางทีเนี่ยอาจจะมีเหตุผลเหมือนกันนะครับว่าบางคนเนี่ยเขาไม่ยอมรับการปกครองหรือบางคนเขาไม่ต้องการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแต่ถึงที่สุดแล้วเนี่ยตัวเองไม่ได้ถูกบังคับให้ออกนอกประเทศนะครับ ถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่ยืนหยัดแนวคิดของตัวเองก็อยู่ในประเทศได้นี่ครับแม้ว่าจะต้องติดคุกก็ตาม การปลุกของนายเศรษฐาในเรื่องนี้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ถ้าเกิดวันไหนนายเศรษฐามาเป็นผู้ปกครองก็ต้องยอมรับก่อนนะครับว่าไม่มีใครมีอำนาจบังคับไล่คนให้ออกนอกประเทศได้แต่ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องของความกลัวในเรื่องอิสรภาพหรือต้องติดคุกซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นความจริงที่ต้องยอมรับกันก่อนนะครับ คนเป็นผู้นำเนี่ย ถ้าเกิดว่าน้อมรับกระบวนการยุติธรรมและการตัดสินของศาลตัดสินหรือไม่ยอมรับกระบวนการยุติธรรมก็ต้องไม่ยอมรับมาตั้งแต่ต้นสิครับ ซึ่งมันจะเป็นภูมิต้านทานประเภทที่ยอมรับครึ่งไม่ยอมรับครึ่งจึงมีสภาพอีหลักอีเหลือเหมือนกับทุกวันนี้นี่แหละครับ นี่คือประการที่ห้านะครับ ประการที่หกครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับเมื่อวันที่สองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ จตุพรคนเดียวกันนี้นะครับ ได้พูดใน Facebook ประเทศไทยต้องมาก่อนตอนเปิดตัวจริงหรือแล้วตามด้วยเครื่องหมายคำถาม จตุพรเนี่ยพูดถึงการเปิดตัวของเศรษฐาทวีสิน ซึ่งได้รับการแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย แต่ก็แบ่งรับแบ่งสู้กับงานการเมืองในอนาคตว่าจะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทยหรือไม่ พร้อมกับตำหนิไม่กล้าแสดงภาวะของผู้นำตอบโต้ข้อกล่าวหาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยถามว่าเขาเก่งอะไร จตุพรบอกว่าอย่างนี้ครับ กรณีของนายเศรษฐาเปิดตัวก็ต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์ตรวจสอบเข้มข้นแหละครับซึ่งก็ไม่ยกเว้นกระทั่งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจากพรรคพลังประชารัฐ นายอนุทินชาญวีรกูลจากพรรคภูมิใจไทยและพลเอกประยุทธ์จากพรรครวมไทยสร้างชาติก็ต้องตรวจสอบภาวะผู้นำที่จะนำพาความหวังของประชาชนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ รวมถึงตรวจสอบความเป็นผู้นำต้องอดทนในการชี้แจงด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยในเมื่อนายเศรษฐาเปิดตัวแล้วถูกพลเอกประยุทธ์วิจารณ์หนักในด้านความเก่งไปทำอะไรมากลับไม่ตอบให้ตรงแล้วก็ชัดเจนเพื่อแสดงถึงภาวะของผู้นำแต่กลับไปยกย่องให้พลเอกประยุทธ์มีวุฒิภาวะที่เหนือกว่าแล้วก็หลีกเลี่ยงข้อครหาอันเป็นสาระสำคัญที่ว่าเศรษฐกิจประเทศไม่ใช่ธุรกิจของครอบครัวใดครอบครัวหนึ่ง เมื่อนายเศรษฐาถูกคาดหมาย ว่าจะมาเป็นผู้นำประเทศก็ต้องตอบสิครับ ตอบข้อครหาในเชิงกล่าวหาของพลเอกประยุทธ์นะครับ ไม่ใช่มาแสดงมารยาททางสังคมต้องเชื่อฟังคนที่แก่กว่าซึ่งประชาชนเนี่ยไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย กับความคาดหวังในภาวะผู้นำของประเทศแบบนี้นะครับ เศรษฐาไม่ได้เป็นคนใหม่เลยนะครับ สมัยยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการแต่ก็เป็นที่ปรึกษาที่ไม่เป็นทางการคนหนึ่งในจำนวนสามคนรวมถึงทักษิณและก็พลเอกประยุทธ์ด้วย จนนำไปสู่การล่มสลายของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ที่สำคัญเนี่ยคือตำแหน่งเลขาธิการนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็เป็นคนของเศรษฐานะครับซึ่งทั้งสองจุดนี้แหละครับเป็นส่วนหนึ่งของความพินาศย่อยยับของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ เมื่อเป็นที่ปรึกษาของรัฐบาลยิ่งลักษณ์จนมีส่วนให้เกิดความล่มสลายแล้วเนี่ยนะครับ ความสำเร็จในฐานะที่ปรึกษาเนี่ยจึงยากที่จะนำมากล่าวอ้างได้ แต่เมื่อได้เป็นที่ปรึกษาของหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยหรือเป็นที่ปรึกษาของอุ๊งอิ๊งแพทองธาร จึงส่อแนวโน้มเจ๊งไม่แตกต่างกันกับที่ปรึกษาของยิ่งลักษณ์นั่นแหละครับ นอกจากนี้เนี่ยนะครับจตุพรยังสงสัยในช่วงขณะที่ทำธุรกิจด้วยนะครับว่ามีพฤติกรรมที่ขาดธรรมาภิบาลในธุรกรรมหลายธุรกรรมหรือไม่ ซึ่งเรื่องนี้ต้องได้รับการพิสูจน์ข้อกล่าวหานะครับและเมื่อมีการเปรียบเทียบธุรกิจครอบครัวกับเศรษฐกิจของประเทศไปแล้วเนี่ยนายเศรษฐาก็ต้องตอบสิครับ โชว์วิสัยทัศน์ผู้นำที่โดดเด่นของที่ปรึกษาออกมาให้เป็นที่ประจักษ์ชัดด้วยนะครับ เศรษฐาจะมายังไงเนี่ยจตุพรบอกว่าผมไม่รู้หรอกครับ แต่ทั้งหมดต้องได้รับการตรวจสอบจากกระบวนการประชาชนทุกอย่างแม้จะเข้ามาทางการเมืองเต็มตัวหรือไม่เต็มตัวก็ตาม แต่คนที่อยู่ในพรรคนั่งหัวดำหัวขาว ไม่ถามเป็นใครเลยครับ คุณมาจากไหนเอาแต่ความสะอาดเอาแต่ดีเหรอครับส่วนคนอื่นมีความเดือดร้อนสารพัดเพราะนี่เป็นการเดิมพันไม่ใช่เอาดีหรือไม่ดีก็ไม่เอานี่บ้านเมืองและประเทศไทยนะครับ ส่วนพลเอกประยุทธ์เนี่ยเมื่อมีการตรวจสอบหมู่บ้านหรู ก็ต้องตรวจทั้งหมดนั่นแหละครับและก็ทุกหมู่บ้านที่เข้าข่ายว่าจะขายบ้านที่เป็นนอมินีให้กับต่างชาติหรือไม่เช่นกัน รวมถึงการตรวจสอบในตลาดหลักทรัพย์ด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามในคนที่มีหน้าที่ในบ้านเมืองและไม่ตรวจสอบย่อมจะทำให้ประเทศเนี่ยเสียหายและก็เลวไม่ต่างกันหรือแค่พูดเพื่อใช้ในการหาเสียงหลังจากนั้นก็ดีกันใครเป็นรัฐบาลก็เอื้อต่อกันอีกเช่นเดิมนั่นแหละครับ ส่วนนักการเมืองเพื่อไทยเนี่ย ถ้าเป็นคนการเมืองที่ต่อสู้มาแล้วก็จะต้องถามว่าเอาใครมา ต้องพูดความจริงกันนะครับ ไม่ใช่ว่ามานั่งชื่นชมความสำเร็จในการขายหมู่บ้านกันแต่นี่เป็นประเทศครับซึ่งผมเนี่ยไม่ได้เข้าข้างพลเอกประยุทธ์นะครับเพราะว่าทำให้ประเทศชิบหายไปอีกแบบหนึ่งเช่นกัน สิ่งที่พูดวันนี้เนี่ยผมอยากจะบอกอย่างนี้ บ้านเมืองเนี่ยมันไม่ใช่ของทดลองของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ว่าเจ้าของพรรคเนี่ยจะพึงพอใจใครคนใดคนหนึ่งประเทศนี้จะอยู่ยังไงล่ะครับมีนายกรัฐมนตรีเพื่อที่จะมีนายกรัฐมนตรีกันเหรอครับ มันซ่อนอำนาจกันตลอดเวลาและสุดท้ายคืออะไรเพราะฉะนั้นจึงต้องการให้ได้คนที่มีศักยภาพเพราะเป็นคนเก่งในบางวงการกับการบริหารประเทศมันคนละเรื่องกัน การถนัดในด้านธุรกิจแต่ละเรื่องกับการบริหารประเทศจึงต้องผ่านการพิสูจน์ ต้องไม่ติดกับดักสิ่งที่พูดถึงแต่คนดีคนเก่งไม่โกงหรือว่าเก่งแล้วโกงดีแต่โง่และโง่แล้วโกงแล้วบ้านเมืองมันจะไปยังไงล่ะครับ ถ้านายเศรษฐาเป็นคนเก่งเนี่ยหากนำเอาผลงานที่ผ่านการพิสูจน์แล้วมาเรียงให้เป็นที่ประจักษ์ในด้านการช่วยเหลือสังคมและก็เป็นประโยชน์กับประเทศชาติ ซึ่งอาจจะมีและคงจะทำแต่ผมไม่เคยได้ยินไงครับว่าทำอะไรไปบ้างที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ เพราะว่าสิ่งสำคัญเมื่อจะมาเป็นผู้ปกครองประเทศได้เนี่ยนะครับ ทำอะไรมาบ้างครับประชาชนจะได้ฝากอนาคตที่มีความหวังกับนายเศรษฐาได้บ้าง จิตรกรสรุปอย่างนี้นะครับสรุปว่านายเศรษฐาเนี่ยต้องตอบคำถามให้ได้นะครับว่าเก่งอะไร คนเก่งแต่โกง ดีต่อประเทศชาติอย่างไร คนโกงที่มีคดีแล้วหนีออกนอกประเทศเนี่ยถูกต้องตรงไหน หนีไปแล้วไม่ยอมกลับมารับโทษแต่มาเอาเสียงส่วนใหญ่ในสภาไปออกกฎหมายนิรโทษกรรม ไปเอาประชาชนมาบังหน้าแต่ยัดไส้นิรโทษกรรมคดีทุจริต เรื่องเหล่านี้นะครับเป็นเรื่องที่นายเศรษฐาเนี่ยเห็นว่าถูกต้องแล้วเห็นว่าดีแล้วใช่ไหมครับ คำพูดของนายเศรษฐาจึงมีนัยยะเชิงจริยธรรมว่าต่ำหรือสูงให้เห็นชัดเจนมากจริงๆครับ